สะเทือนทุกคอมเมนต์ชาวเน็ตแห่สงสัยทำไมแป้งอรจิราต้องปกปิดใบหน้าสามีขนาดนี้เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกสำหรับแป้งอรจิราและต้องบอกเลยว่าว่าที่คุณแม่นั้นยิ่งมองก็ยิ่งสวยเป๊ะปังไม่มีโทรมเลยล่ะค่ะโดยล่าสุดแป้งอรจิราได้ควงคุณสามีไปถ่ายแบบครอบครัวพ่อแม่และลูกน้อยในท้องบอกเลยว่าคุณแม่แซ่บมากโดยภาพที่ถ่ายนี้แป้งอรจิราตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะใกล้คลอดเข้าไปทุกทีแล้วโดยคลิปนี้แป้งได้เปิดตัวสามีแต่ที่น่าเสียดายก็คือเอาสติกเกอร์แปะหน้าไว้แต่ความหล่อก็พอจะเดาได้จากคำบรรยายของลูกทานวิทย์ว่าลักษณะคุณผู้ชายคนนี้นะคะหน้าเขาคล้ายพี่ป้องณวัฒน์แบบขาวๆแต่หลังจากนั้นกลับมีดราม่าเมื่อชาวเน็ตหลายคนอยากเห็นใบหน้าของสามีแป้งอรจิราแบบไม่มีอะไรปิดหน้าซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมต้องปิดแบบนี้ก่อนหน้านี้แป้งได้เคยพูดเกี่ยวกับสาเหตุที่ไม่เปิดหน้าสามีว่าเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติอยากให้เขามีความเป็นส่วนตัวเลยไม่เปิดตัวทางโซเชียลบวกกับมีหลายๆหมอดูบอกว่าก็เลิกแล้วมันไม่ค่อยดีก็แบบเหมือนอยู่ไปเลยแลกแหวนแค่นั้นพอจบแต่ถ้าเกิดมีงานใหญ่โตมันจะไม่ดีตอนนี้ก็เลยถือเคล็ดว่ายังไม่ต้องเห็นหน้าหรอกจริงๆก็ไม่ได้ปิดก็ไปทุกที่ก็ต้องแอบดูทางช่อง YouTube อาจจะมีมาแจมแวบๆเอาเป็นว่าถ้าสาวแป้งเธออยากให้เห็นเต็มๆเมื่อไหร่และเมื่อพร้อมเธอก็จะให้เห็นเองนะคะ